สามวิธีดูแลเคสฝ้าเป็นสิวผิวมันสำหรับร้อนนี้ เป็นเคสจริงจากลูกค้านะคะ ที่กำลังกลุ้มใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับเคสนี้ต้องบอกว่ามาหมดเลยสิวก็เป็นฝ้าก็เป็นหน้าก็มันด้วยทำให้ทาครีมยากมากๆ ยิ่งครีมกันแดดทาแทบไม่ได้เลย เพราะสิวมันขึ้นก็กลัวความอุดตัน แบบนี้จะมีเคล็ดลับอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ เกดอยากให้ดูแลเรื่องของการทำความสะอาดผิว เพราะว่าตอนนี้นอกเหนือจาก ยู วี แรง แดดแรง ฝุ่นก็เยอะค่ะ หลายจังหวัดเจอปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบหนามากๆ พอฝุ่นหนามันคือมลพิษทางอากาศนะคะ ที่พอมาโดนผิวเรา แน่นอนสิ่งที่เกิดก่อนเลย สิวค่ะ ความสกปรก ความอุดตัน ความหมองคล้ำ ถัดมานะคะ ถ้าโดนอยู่บ่อยๆ โดนอยู่เรื่อยๆ หลายเดือนหลายปี ฝ้าเป็น อ่า หมองคล้ำก็มาละ ริ้วรอยก็จะเกิดด้วย ดังนั้นการทำความสะอาดผิวต้องเน้นย้ำเลยนะคะว่าต้องทำความสะอาดให้หมดจด และยิ่งใครเป็นสิวตอนนี้ ห้ามบีบแคะแกะเกา เพราะว่าการที่เราบีบเนี่ยเชื้อแบคทีเรียจากสิวเม็ดหนึ่งพอคุณไปบีบอีกเม็ดหนึ่งมันแพร่กระจาย พอแพร่กระจายเนี่ยมันจะเต็มใบหน้าไปหมดเลย และยิ่งบีบก็จะยิ่งช้ำ ยิ่งทำให้ผิวเราอักเสบระคายเคืองด้วย ทีนี้เนี่ยพอมันแดงๆไปหมดเลยนะคะ เราไปเจอแสงแดดไปเจอความอุดตันเพิ่มเข้าไปอีก เชื้อโรคเพิ่มเข้าไปอีกมันจะกลายเป็นจุดด่างดำ รอยสิวดำๆ ทิ้งสมรภูมิไว้เต็มใบหน้าเลยค่ะ นอกเหนือจากฝ้าแล้วก็จะมันต้องมานั่งรักษารอยสิวกันอีกนะคะ การทำความสะอาดผิวที่แนะนำก็คือหาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ไม่มีสารซัลเฟตก็คือสารเพิ่มฟอง เพราะล้างหน้าเสร็จหน้าเราจะได้ไม่แห้งตึงค่ะ การที่เราหน้าแห้ง การแห้งๆเนี่ยข้างในมันแห้งไปหมดเลยนะ ความชุ่มชื้นมันขาด แต่ระหว่างวันมันจะผลิตละไขมันส่วนเกินทำให้หน้าเรายิ่งมันเยิ้ม แบบนี้แล้วนะคะ ลองเปลี่ยนดูผลิตภัณฑ์ล้างหน้าก็มีผลค่ะ และส่วนในตอนเย็นหลังจากที่เราไปเจอมลพิษมาแล้ว ฝุ่นต่างๆ อยากให้เพิ่มการทำความสะอาดด้วย cleansing ก่อน ทำความสะอาดอย่างเบามือนะคะ เอาสำลีนุ่มๆเนี่ยเช็ดคราบเมคอัพ คราบต่างๆที่มันเกาะบนใบหน้าสิ่งสกปรกออกไปก่อน แล้วก็ค่อยล้างหน้า สองนะคะ เรื่องอาหาร ถ้าผิวมันให้งดอาหารที่เป็นของมันของทอด กินแล้วน่าจะยิ่งมันค่ะ สิวมันจะยิ่งขึ้น และก็มีผลิตภัณฑ์พวกนมด้วยที่เกดอยากจะแนะนำ นมชีสต่างๆที่มันทำจากนมนะคะ เพราะพวกนี้เนี่ยก็มีบทวิจัยเช่นกันว่าพอกินไปแล้วหลายๆคนที่มีปัญหาเรื้อรัง มันก็จะเพิ่มสิวได้ เว้นไปก่อน อีกส่วนหนึ่งคือรีบไปดื่มน้ำให้มากๆ คนที่ดื่มน้ำน้อยในช่วงหน้าร้อน โอกาสที่จะเกิดร้อนใน ร้อนในคืออาการเจ็บคอ มีแผลในปาก อันนี้ก็คืออาการอักเสบเช่นกัน แล้วมันก็จะส่งผลมาที่ผิวเราด้วย สิวก็จะขึ้นเพราะร้อนในได้เช่นกันค่ะ และเคล็ดลับที่สามนะคะ ที่จะให้กันก็คือเรื่องของการเลือกครีมสกินแคร์ต่างๆ อยากให้เลือกให้เหมาะกับผิวในช่วงนี้ หน้าร้อนมาก็จะต้องไม่มันไม่เหนอะหนะผิว ถ้าเป็นบำรุงให้เลือกเป็นเนื้อเซรั่ม เพราะทาเข้าไปแล้วซึมไวไม่เหนียวไม่กอง ส่วนครีมกันแดดก็เลือกเป็น Physical Sunscreen นะคะ ที่มีแร่ไทเทเนียม มันจะสะท้อนรังสี ไม่ดูดซับแสง คนเป็นสิวใช้ได้ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ วันนี้เกดก็มีมันแนะนำเช่นกัน สำหรับบำรุงนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำเอาอยู่ หรือยังซึมง่าย ซึมไวมากๆ ไม่เหนียวไม่กองอยู่หน้าผิว ทาไปปุ๊บ มันซึมฟุบเข้าไปเลย บำรุงลึกจริงๆ เราจะรู้สึกเลยผิวหน้าเราตึงกระชับขึ้น ใสขึ้น หลังจากใช้แล้วหลายๆท่านนะคะ ก็ถามว่าผลที่เห็นจากฝ้าเนี่ย เมื่อไหร่จะจาง เร็วช้าต่างกัน เนื่องจากว่าถ้าเป็นฝ้าตื้น อันนี้จะเห็นผลก่อน ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันก็จะเห็นละ ฝ้าที่ตื้นๆจะจางลงก่อนนะคะ โดยใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด ก็แนะนำเป็นตัวนี้สำหรับผิวที่เป็นสิวผิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ด้วย ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มกับ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ส่วนการล้างหน้าไม่มีสารซัลเฟตก็ตัวนี้เลยค่ะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ